ตำรวจเมืองพัทยาบุกจับบ่อนการพนันภายในคอนโดมิเนียมย่านพัทยากลางนะครับซึ่งเคยเปิดเป็นบ่อนคาสิโนแล้วก็ถูกบุกจับเมื่อหลายปีก่อนครับ ตำรวจภูธรเมืองพัทยาพร้อมทหารส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมย่านพัทยากลางหลังได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของคอนโดว่าไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เนื่องจากมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลขัดขวางและทำร้ายคนที่จะเข้าไปตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่าชั้นล่างทำเป็นห้องลับมีไพ่หลายสำรับโต๊ะบาคาร่าจำนวนมากอุปกรณ์การเล่นหลายรายการนอกจากนี้ยังพบสารตั้งต้นในการผลิตยาบ้าอีกสิบสองขวดเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานแต่ไม่พบผู้กระทำผิดคาดว่าไหวตัวทันและหลบหนีไป ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบประวัติพบว่าห้องดังกล่าวเคยเปิดเป็นบ่อนคาสิโนเมื่อหลายปีก่อนและถูกตำรวจบุกจับพร้อมกับนักพนันและของของกลางจำนวนมาก ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีตำรวจพร้อมทหารนำกำลังเข้าค้นอาคารแห่งหนึ่งในอำเภอลำลูกกาหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเล่นพนันลักลอบเปิดบ่อนการพนันออนไลน์ทั้งพนันฟุตบอลและหวยใต้ดิน จากการตรวจค้นพบว่าด้านล่างเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์บังหน้าพบผู้ต้องหา สิบแปด คนในจำนวนนี้มีเยาวชน เก้า คนพร้อมของกลางอาวุธปืนเงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาทและโพยพนันฟุตบอลจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เป็นหลักฐาน ส่วนเยาวชนเจ้าหน้าที่เรียกผู้ปกครองมารับทราบข้อกล่าวหาก่อนส่งตัวดำเนินคดีต่อไปครับ